วันนี้ครับผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่โคตรอร่อยกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งบอกเลยครับใครสายเนื้อตุ๋นห้ามพลาดไม่ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นม้ามเนื้อน่องลายจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ
อือหือโคตรดี มาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟน้องเบียร์สายหนึ่งบอกเลยครับว่าตอนนี้ไก่ขันหนักมากอะไรเนี่ยตอนไม่ record มันก็ไม่ขันพอถ่ายปุ๊บก็ขันกันใหญ่เลยโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะกระตกกระตักกระตกกระตักกันใหญ่เลยมาช่างมันเดี๋ยวก็จับไม่กินแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินไก่ตุ๋นดีกว่าซึ่งเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยมีสองอันครับผมอันนี้เป็นชุดพี่ยักษ์จริงๆมีเบิ้มกว่านี้นะมีใหญ่กว่านี้นะแต่เรามาสองคนเราเอาเท่านี้ดีกว่าซึ่งชุดพี่ยักษ์เนี่ยจะเป็นพวกตระกูลตุ๋นทั้งหลายแบบสายเนื้อตุ๋นนะพวกเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นเครื่องในมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะขอบกระด้งเออขอบกระด้งมีลูกชิ้นมีม้ามบอกเลยว่าใครสายใครสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ยยังไงหม้อนี้ก็คือทีเด็ดและทีเด็ดยิ่งกว่านี้นี่นี่คือเนื้อน่องลายทุกคนเห็นไหมเบอร์เริ่มเบอร์เทิมอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะเว้ยบอกเลยว่าผมมาเพื่อสิ่งนี้เลยเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำมาราดเว้ยเออจริงๆมันมีเมนูอีกเยอะแต่เรามาพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากลับบ้านสักชุดสองชุดเออไปเราเรียกพี่เขามาราดน้ำด้วยว่าอยากสะดุ้งแล้วมันดูน่ากินมากมันดูเยอะมากเลยคือในกรุงเทพไม่มีนะราคาเนี้ยร้อยบาทแล้วได้เยอะขนาดเนี้ย เรียบร้อยทุกคนเนื้อสะดุ้งของเราเป็นไงคือสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรพวกว่าพวกหมกทั้งหลายตับหมกเนื้อหมกใครสายยังไงก็ชอบก็แล้วแต่ใครชอบสุกมากสุกน้อย มานี่เอาเลิกเอาชัยก่อนเลยละกันอ้าวมีน้ำจิ้มด้วยนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อือหือ โอ้โห น้ำจิ้มแบบทีเด็ดมากอ่ะอู้น้ำจิ้มอร่อยมากซึ่งไอชุดพี่ยักษ์ของเราอ่ะเขาจะมีเส้นให้สองอันนะแล้วแต่เราจะเลือกอันนี้ผมสั่งเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่มาแต่เวลาผมมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมสายข้าวอ่ะทุกคนชิมก่อนเรายังไม่ปรุงนะนี่คำแรกก่อนเน้นๆนี่ เบิ่มเบิ่มไป เลย อือหือ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นในอุดมคติคือความเปื่อยนี่คือแบบถ้าเต็มร้อยอันนี้ประมาณเก้าสิบห้าอีกห้านี่เอาไว้ละลายบอกเลยว่าดีมากดูเอ็นดิดูเอ็นดิ โอ้โห หืม ตัวน้ำซุปเขาข้นมากว่ามันมีความเป็นแบบว่าเนื้อแบบชัดเจนมากมันไม่ใช่น้ำตกด้วยนะไม่ใช่แบบเห็นสีข้นๆมันเหมือนไม่ใช่น้ำตกแต่มันเป็นแบบว่ากลิ่นเนื้อหอมๆข้นๆแต่ไม่เค็มปกติก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาจริงๆเวลาผมกินน้ำซุปเขาชอบแอบเค็มเว้ยแต่เนี้ยไม่เค็มแบบกลมกล่อมกำลังอร่อยถือว่าดีเลย เดินมายังไม่ถึงร้านนะแต่กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือลอยอ่ะลอยคือมันเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้วเนื้อสะดุ้งเนื้อสะดุ้งเชื่อผมประทับใจมากอ่ะคือถ้วยเนี้ยร้อยเดียวเว้ยทุกคนในเมืองผมบอกเลยว่าไม่มีอยู่เดี๋ยวแล้วดูความลายมันดิ จิ้มนี่จิ้มนี่ นี่ ใส่ข้าวใส่ข้าว กินเป็น ซูชิอะไรด้วยเนี่ย หืมชิมน้ำฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้แบบน่าจะแบบมีความเลือดๆของเนื้อ อุ้ยฝั่งเนื้อตุ๋นอร่อยกว่าปะ <laughs> รู้เลยว่าใครสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะต้องชอบม้ามเป็นเครื่องในของเนื้อไว้ดูดิม้ามวิธีกินนะครับผม เราก็ราดน้ำจิ้มซะหน่อย หน่อยเดียวพอเดี๋ยวมันเค็ม อืมซดน้ำซุปตามไปหน่อย โอ้โห เชื่อโคตรดีอะผักเผือกอะไรไม่สดเลยนะซึ่งในหม้อเขามีเนื้อสดด้วยว่ะเนี่ยนี่คือเซตเนื้อสด ไปเลยแล้วกัน อืมเนื้อสดเขานุ่มมากเลยอะนุ่มแบบอีกนิดก็คือละลายแล้วอะเออเนื้อเขาดีมากเลยว่ะไม่น่าคนเยอะนี่เป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับ ไป ว้าวเขาว่าเราน่าต้องซื้อกลับอ่ะอาจจะต้องซื้อหม้อใหญ่เลย คืออร่อยมากจริงไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสิ่งที่ชอบที่สุดสำหรับผมนะ เอ็นไว้ทุกคนนี่คือส่วนที่ผมชอบที่สุดแล้วเวลาการกินก๋วยเตี๋ยวซึ่งถ้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวในเมืองอะชามละห้าหกสิบเจ็ดสิบเขาให้ชิ้นเดียวเราก็ต้องสั่งแยกซึ่งมันแพงมากแต่เนี้ย เน้นๆดูดิ เราก็ จิ้ม น้ำจิ้มที่เขาให้มา แล้วก็ไป อือหือ โคตรดี โอ้ยเหี้ยตายกูตายเดี๋ยวนะยังไงเนี่ย อืมยังไม่ได้ทำอืมไม่ใช่ สไตล์เด็กอ้วน ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสิบโมงคนเริ่มเยอะแล้วผมว่าเดี๋ยวผมสั่งกลับบ้านเลยดีกว่าเดี๋ยวรอนาน
เขาใส่เส้น
นี่คือเส้นหมี่เส้นหมี่
มีขาว ขอบกระด้ง
ขอบกระด้ง
ใช่
ว้าว
อืม โอ๊ย <chuckles>
ไป
มือสั่นนั้น อื้อหือน้ำซุปกลมกล่อมมากเลย
เออ
เนาะออกแบบหวานนิดๆอร่อย หวานหวานไม่เค็มมากอ่ะ
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะไส้
อืม
โอ้โหเชี่ย
อื้อหือ
<laughs> ตากระตุกอะตากระตุกแหละตากระตุก
อาจจะเยอะไปหน่อย <chuckles> หืมน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ
อร่อย
เราเขียนสั่งกลับบ้านนี้ก่อนไหม
เออสั่งกลับบ้านก่อน
เป็นจริงเป็นจัง
เออเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เอากลับบ้าน โอ้ยเธอมันสุกไปแล้วอ่ะ
นี่อันนี้คือเนื้อสะดุ้ง
โหดูลายดิ
ดิ
อืม อืม
นะ นุ่มไหม
กรุบนิดๆอร่อยมาก
ไปดิครับ ว้าว ว้าว บอกเลยว่าโคตรหนำใจอ่ะแบบมันกินได้หลายคำอ่ะปกติไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะแบบกินกลัวหมดอ่ะนึกออกปะถ้าใครสนใจนะอยากมาลองกินแบบผมนะมาได้ครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟน้องเบียร์สายหนึ่งมาจากในเมืองกรุงเทพไม่นานครับครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วบอกเลยว่าคุ้มสุดๆอ่ะสำหรับผมนะประทับใจไอ้ถ้วยนี้มากเลยร้อยเดียวเท่านั้นได้เนื้อน่องลายแบบอย่างน้อยมี สามสี่ ขีดอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะมากมันเยอะมากเนื้อตุ๋นก็คือดีแบบดีมากๆอ่ะเออผมรู้สึกว่าโหถ้าอยู่ใกล้บ้านก็จะมาบ่อยหน่อยแหละเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแท็กพี่แท็กเพื่อนแท็กน้องแชร์กันไปแชร์กันไปแท็กกันมากินก็ได้เออสำหรับวันนี้ไงผมขอตัวก่อนแล้วกันหม้อเนี้ยสองร้อยอ่ะกินสองคนนี่คือจุกอ่ะจุกแบบเน้นๆแบบไม่ต้องมาเกรงใจแบบอุ้ยมันมีชิ้นเดียวเนื้อตุ๋นชิ้นเดียวเอ็นชิ้นเดียวไม่ไม่ต้องแย่งกันยังไงก็ไม่หมด